สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบวันล่ะครับแรกนี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้าไปแลนบาวอีกุดครับผม นี่แหละบาวอีกุดโตเก่งของพ่อใหญ่ไส้ครับขนาด กับสองเมตรครับผม บาวดวงนี้มันมีโค้งปีกแข็งเนาะครับโค้งปีกโค้งปีกช่วงข้อมันนี่ครับนี่ช่วงนี้ แข็งแล้วก็ล่ำไม่เนื้อเอือกนี่ไงแข็งแรงทนทานครับผมแต่ว่าปลายปีกมันนุ่ยมันอ่อนครับผม จังว่าได้ฉายาว่าเป็นบาวดวงที่ขึ้นง่ายแต่ว่าลงยากครับ บานนี้กสีผ้าพี่ผ้าน้องไปรุ่นกันครับผม นี่ส่วนผู้โยนมือนี่ครับนี่ครับแม่แป้งครับผม เนี่ยผมครับผมนี่ แล้วก็คนไข้อยู่ดอกใจดีน้ำเพื่อนสิไปโยนให้เอียงเขายองยองแงก <laughs> ไปไปไป มันสีคำ ให้แม่แป้งไปโยนครับผมพญายไส้สิเป็นผู้แลน พร้อมแล้วก็ ลงทงเลยพี่น้อง พูดละสนามบินพญายไส้มองเก่าครับผม ตอนนี้ก็ฮอดสนามบินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อู้นแม่แป้งยืนถ่าโยนพี่วีอยู่ผุนครับผม นี่พอดีมี เอฟ ซี มา ออกมาเอาวาวครับผมเก๋าครับ ครับให้เก๋าเป็นผู้ถ่ายกล้องให้ครับผม โอเคพอใหญ่ไส้ที่เป็นผู้แลนครับผม ไปแล้วพี่น้อง ขึ้นไปอย่างสวยงามครับ ล่ม ล่มพอดีเนาะ เดี๋ยวไหลเสือกใส่ ตอนนี้ไหลเสือกใส่อยู่ ไหลเสือกใส่ ล่มเทิงพอดีอยู่ อ้าว ไหลเสือกใส่ไหลเสือกใส่ นี่แหละตัวเก่งของพ่อใหญ่ไส้ อ้าว ยังยังท่านดีพ่อลม มื้อนี้ลมมันอัน ลมมันอยู่สูง ลมอยู่สูง ว่าสีเพชร ไอ้เพชรเบ้าอันม้วนติดไม่ละเกาแต่ว่ามันคำโพด
ค่ะ
ลมมาคำส่วงก็เว้นเงียบ
แม่นบ่จ้ะมิดจริงๆ
อืม ไหลเสือกใส่ ไหลเอาเลยครับ พอเขาจับมันก็ตึงรถ นี่จังหวะจับเสือก นี่ครับเป็นได้พี่น้อง นี่แหละ อีกุดโตเก่งของพ่อใหญ่ไส้ครับผม ตัวนี้เก่ง อยู่ล้มแห้งได้สบาย พ่อใหญ่ไส้ก็ล่างไล่เสือกใส่ครับ ครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิร์ดสุผู้สุคนครับยิงเกียรติเข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้แลนบาวครับผม ขึ้นแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมมือนี้ก็สิปล่อยข้างขึ้นครับ สิปล่อยข้างขึ้นปล่อยชุดเสือกเลยบัด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้ครับผม สำหรับคลิปนี้มีสำนีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ